มานี่มา
ตายตายตาย
มานี่มานี่มานี่
ตาย
โอ้ยเย้ย นี่แหละที่กูหวังไว้หวังเฮียกูโดนไอ้สัตว์
อยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้แยกวัดตะขอ ใช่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 
ไปสอนอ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 มอบตัวมอบตัวไปสอนอไปสอนอมอบตัวมอบตัวเชื่อผมไปมอบตัวไปมอบตัวพี่เกตไปมอบตัวมาทำอะไร มันมาเต็มเลย
รอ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 
เอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิลงมาเล่นมา
เอาวะ
มานี่มา
ตายตายตาย
มานี่มานี่มานี่
ตาย
โอ้ยเย้ย
อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึง
เจอไหนพี่
เจอที่ไหนดีวะ
เจอเลเวลล่างปะ
นี่แหละที่กูหวังไว้หวังเฮียกูโดนไอ้สัตว์ ใครรอดไปวะ
คนนี้ใช่ไหมบางพวกนี้ใช่ไหม ไม่โดนครับพี่ไม่โดนไม่โดน เอาไงพี่ ชุบ โอเค โอเค ไม่งั้นผมไปอ่ะบ้านเลยนะดับเบิลเฮดเลยนะ
ไปบ้านดับเบิลเฮดเฮ้ยมีอะไรกันวะ มันมีอะไรกันวะเนี่ย ชุบอะไรไม่ชุบ ยังไง อ้าว ถ้าสมมติ ชุบก็เท่ากับล่อถูกต้องปะโอเค ตามนั้น
แป๊บนึงนะผมโดนตำรวจนะ
โดนไล่อยู่หน้าโฮมโปร
โฮมโปรเดี๋ยวสลัดให้หลุดแล้ว อยู่ทะเลทรายน่าจะหลุดละใกล้หลุดละแป๊บนึง รอ
อยู่สอนอทะเลทรายอ่ะ
อะไรชุบเท่ากับโมคะไม่เกี่ยวรอดไม่รอดไงไม่เกี่ยวเลยชุบก็เท่ากับรอดไง เออ แล้วถ้าแคสก็เท่ากับเออไงจริงไหมล่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหลุด
อะไรนี่ไงเขาจะมาชุบทำไมล่ะ
โอเค อ๋อทางแลนด์แชมพูใช่ปะ
กูว่า
กูพยายามไปอยู่แป๊บนึง อยู่วัดโซนอยู่วัดโซน
อะไรไม่เกี่ยวเลยกูก็จะไปรู้เหรอเขาก็ลากกูอยู่เขาหนีตำรวจอยู่เนี่ย เนี่ยฮอมาน่ะ
ไม่ทันละโดนฮอโดนฮอโดนฮอชุบไม่ได้ มึงโทรบอกพี่โบ๊ทดิมึงโทรบอกพี่โบ๊ทว่าไอ้นี่ดิบอกว่าให้ไดมอนด์เฮดเปิดบ้านให้หน่อย ผมโดนตำรวจไล่อยู่พี่
ให้ไดมอนเฮดเปิดบ้านให้หน่อย
ยังเพิ่งมาโดนตรงวัดโซน
มีฮอลำเดียวมีฮอลำเดียวตอนเนี้ยั
กำล งขับไปบ้านเขาอะให้เขาเปิดบ้านแล้วมั้ยหรือให้ผมชุบเลยไหม ใช่มันตำรวจมันเอาสุดอยู่แล้วอะ ผมโดน คอมดาคันหนึ่ง ยังไม่แตกยังไม่แตก
แตกไม่แตก
ได้แป๊บนึงพี่กำลังลงผมอยู่วัดโซน
ไอ้มึงโฟกัสหน้านะเค้กเดี๋ยวกูโฟกัสหลัง
มาแล้วพี่ กำลังตรงยาวตอนนี้อยู่หน้าธนาคารใหญ่จะถึงหน้าแลนด์ชมแล้ว โอเค ไม่โดนตำรวจโดนเลยหรอ หลบเลยจะบูทหลุดได้ ผมเอาไปบ้านนะพี่พี่บอสหรือไง งั้นผมสลัดฮอนะ
หืม เฮียโคตรแรงอะคันนี้
ผมโดนคัด
เฮมชุบที่บ้านดีกว่าเพื่อน ดูคัดให้ขับไปเลยหลังตาพัน
ไม่ผมชุบตรงนี้เดี๋ยวผมชุบตรงนี้เข้าบ้าน
เฮียแล้วก็ใส่หมวกมาเต็มเลย
ไหนพี่เกพี่ขึ้นมาแต่ง
ไหนอะ
รถผมเต็มรถผมเต็ม
เอาเต็มเหรอ
ครับเพื่อนกันครับเพื่อนกันครับเขาช่วยกันครับเขาช่วยผมครับคุณตำรวจ
ซีโน่ซีโน่ซีโน่ ซีโน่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 
มาขึ้นเซโน่ขึ้นเซโน่ขึ้นเซโน่
ตำรวจเขาช่วยผมครับเขาช่วยผมครับ
อ่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ครับอันนี้ทำไมถึงอยู่
เกตรอดแล้วเหรอพี่
ยังไม่แก่เลย
ไอ้นะครับ
ทำไมถึงชุบอะครับเนี่ยใครไปคุยอะไรครับเนี่ย
โบครับ
ไอเจรอดแล้วเจมึงไปอะไรไงน้อง
เดี๋ยวนะ
โทรไปฟ้องพี่ตั้มมาเลย
อ๋อเหรอ ฮัลโหลโบครับ
ฮัลโหลพี่เกสทำไมเนี่ยโอ้
ไม่น้องมันเลี้ยวผิดซอยโทษที
ย
น้องมันเลี้ยวผิดซอยน้องมันเลี้ยวผิดซอยก็แบบจังหวะแบบผู้หญิงไงแล้วแต่ว่ามันลายลักษณ์อยู่ตรงนั้นพอดีไงอะไรเงี้ยโทษที
อ๋อคือ ก็เห็นผู้หญิงก็พี่ก็เอาผู้หญิงแต่ก็มีพวกผมอยู่ด้วยก็เลยเอาคู่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ แล้วได้ของคืนไหมพี่เอาพวกปูนคืนให้ก็ได้
อิ่มไหมเนี่ยอิ่มไหมเนี่ยงงอ่ะมันทำ
อะไรไม่ยิ้ม โอ
เพื่อนผมแบบ
้
โอ้
อะไร โหเองจะเอาเออเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ไงพี่ตอนแรกน้องไอ้หน้ากากนั้นลงมามันก็บอกมันชื่อโกโก้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออก็ตอนแรกพี่ขอพูดไปไงแป๊บนึงนะ พี่
เออ
ขอโทรศัพท์ได้ไหมมีโทรศัพท์คันนึงปะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
มีโทรศัพท์ค่ะ1026ครับ
เรียกอะไรพี่
อันนี้คือน้องอ๋อ ใครมาคุยอ่ะ ฮัลโหลบอส
ครับพี่
นะบอสฮัลโหลตั้ม
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับตั้ม
ไปทำอะไรมาครับเนี่ยน้องเจมาบอกผมนะเนี่ย
อ่าใช่เหรอ
คุณ <laughs> กับน้องบอสใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยพี่คุยกับโบ๊ทดีกว่าอยู่บ้านไรลักษณ์อ่ะ
พี่ ผมโทรหาพี่โบไปแล้วพี่คุยกับพี่โบเลย
อ๋อ โอเคได้ได้ครับน้องชาย โอเคครับ ฮัลโหล
ผมครับพี่
ครับ
โอ้ผมก็ไม่รู้ผมก็ล้างหินอยู่เพื่อนบอกโดนโจร โดนโจรปุ๊บผมก็เข้าเมืองมาจะมาดักร้านเสื้อผ้า แล้วทีนี้มันก็ไปเจออะไรไม่รู้ไทยไล่ไทยคานกันผมก็ไม่รู้เป็นพวกพี่
นั่น ครับ
เออก็ตอนแรก
อิ่มไหมเนี่ยพี่ไปทำมาอย่างเงี้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ไม่อิ่มครั้งแรกเอง
พี่คือเอาตรงนะพี่คือเทพบุตรอะเอาง่ายๆคือเทพบุตรผมก็ไม่คิดว่าพี่จะทำแบบนี้เหมือนกันพี่เกต
แต่พี่เออ ไม่มันช่วงแบบพี่กำลังเขากำลังล่าค่าหัวอยู่ใช่ไหมล่ะพี่ก็ปลอมตัวไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วมันก็เป็นจังหวะแบบเข้าไปไง
โอ้แล้ว โอ้แล้วจับตัวเบ้งด้วยจับตัวซีเลยเนี่ย แล้วน้องพี่มันโดดน้ำไปก่อนเลยแหละคนนึงอ่ะไม่รู้ใครอ่ะ
พี่เห็นแล้วพี่บอกมันไปแล้วพี่โบกมือเรียกมันอยู่อะมันไม่ยอมมา
เออ รอบหน้าพี่ก็ชวนกันบ้างแบบ
เดี๋ยว
บอกกันน้อยผมจะได้บอกเพื่อนเอ้ย หลีกหน่อยนะถ้ารู้งี้มึงเจอพวกนี้ต้องหลีกหน่อยนะอะไรเงี้ยพวกชวนกันน้อยพี่โอ้ย
โอเคได้ได้ได้สาลีอะไรครับ
ไปพี่ไปเดี๋ยว ผมไปส่งที่บ้านไปพี่ปะ
ได้ได้ครับได้ครับ
พี่มีอะไรหายไหมเนี่ยพี่
ไม่มีครับไม่มี ครบเยอะครับ
แหมน่า จะอิ่มแล้วเนาะ
ไม่อิ่ม
ผมไม่มีอะไรหายหรอก
เพิ่งปล้นแบบ <laughs> เพิ่งปล้นได้แบบสองคนเองโอ้ เอาละเกือบแล้วกูกะแล้วอะไรรักไม่ตอนแรกก็กะว่าไม่เอาดีกว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ว่าน้องพี่อะบอกว่าเอ้ยได้ข่าวว่าอะไรรักอะคืออุ้มแบบอุ้มโหดอะ เออไหนๆก็ไหนลองแบบนิดนึงอะไรแต่เมื่อกี้นี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะบอกชิบหาย